สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 นะคะ สวัสดีจากเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเรานะคะทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะจาก เมืองเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคน วันนี้ครูแอนก็นะคะ มาส่งพลังแห่งความสุข พลังแห่งความสำเร็จให้แก่เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนทั่วโลกเลยนะคะทุกคนค่ะ เป็นไงบ้างเอ่ยคะทุกคน วันนี้ตื่นขึ้นมานะคะ รับทรัพย์รัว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 หรือยังคะทุกคน ตื่นขึ้นมามีชีวิตที่ดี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 หรือยังส่วนครูแอนนะคะ ตื่นขึ้นมาโอ้ชีวิตดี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 นะคะ ตื่นขึ้นมาก็ เติมพลังให้ โลกภายในของเรานะคะ หรือว่า นะคะ ให้จิตของเราสร้างพลังให้จิต ให้มีสติให้มีสมาธิด้วยการนะคะ สวดมนต์ทำสมาธินะคะ ยิ้ม แบบสวยๆแบบนี้ค่ะทุกคนเนาะเนี่ยวิธีง่ายๆนะคะที่เราจะสร้างนะคะวันทุกวันให้เป็นวันแห่งความสุขของเรานะคะ วิธีง่ายๆเนาะที่จะเปลี่ยนลมหายใจของเรานะคะให้เป็นทรัพย์สินให้เป็นเงินตราให้เป็นความสุขความสำเร็จให้เป็นความมั่งคั่งร่ำรวยทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะทุกคนมนุษย์คนเรานะคะวันนี้ถ้าคุณอยากที่จะเรียกว่านะคะ สร้างความสำเร็จให้กับตัวเองเนาะสิ่งสำคัญที่คนสำเร็จเขาทำกันนะคะก็คือนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ เข้าไปสร้างโลกภายในให้สำเร็จก่อนนะคะแล้วต่อมาเนาะ เมื่อโลกภายในของเราสำเร็จนะคะโลกภายนอกของเราเนาะ ก็จะมีแต่สิ่งดีๆนะคะทุกคนไหลหลั่งเข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองนะคะว้าวเป็นไงบ้างเอ่ยคะทุกคนเนาะสวยสดงดงามไหมคะทุกคนเนาะ นี่ก็คือความลับง่ายๆนะคะทุกคนที่หลายๆคนยังไม่ได้ทำไม่ได้ลงมือทำนะคะ หรือว่ายังไม่รู้หรือว่ารู้แล้วแต่ไม่ลงมือทำทำแล้วแต่ก็ไม่เห็นผลนะคะ ดังนั้นลองทำใหม่ลองมาฝึกฝนพัฒนาตนเองนะคะ ไปกับครูแอนนี่หรือคุณหมอแอนนี่นั่นเองนะคะ จากเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเรา แล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะ กดหัวใจกดไลค์กดติดตามไว้ แล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวครูแอนพาไปไหนเอ่ยวันนี้นะคะ ไปเที่ยวไหนดีนะคะ เนาะ โดยเฉพาะนะคะทุกคนค่ะการเป็นอาชีพเทรดเดอร์เนาะเราต้องใช้สติสมาธิใช้ความรู้ทั้งเทคนิคทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ยิ่งเรามีสติที่ดีมีสมาธิที่ดีนะคะ ก็จะทำให้ ผลการเทรดของเรานะคะทุกคนออกมาดีนั่นเอง ว้าว ใบหน้าเปล่งปลั่งมากๆอะทุกคน บ๊ายบาย